ครับผมเนี่ยครับสำหรับ ใครที่จะเอาไปก๊อปปี้ลอกเลียนแบบได้ไหมพี่
ได้ครับไม่ไม่ห่วงไม่ห่วงลิขสิทธิ์ครับผม
หวงไหมครับลิขสิทธิ์ โอ
ครับผม้เนี่ยครับเราก็อย่างนี้ปุ๊บเราก็ไปสมมติว่าเราก็ไปวางในพื้นที่เลย
อ่าอ่า ครับปลูก
ปุ๊บ
ครับ
เอาปุ๋ยเราใส่ปลูกลงไปปลูกต้นไม้ลงไปปุ๊บ จะได้มาเป็นแบบนี้
อ๋ออย่างเช่นต้นน้อย
ครับผม
อ่าน้อยนาน้อยนง
เป็นทุเรียนเทศครับผม
ใช่ไหมอ๋อทุเรียนเทศ
ทุเรียนเทศครับผม
ทีนี้ แล้วแล้วแล้วเราขุดหลุมไหม
อ่าตัวนี้เราไม่ได้ขุดนะครับ
อ๋อ
เราวางเลยแล้วก็ใส่ปุ๊บเดี๋ยวรากมันก็จะชอนชัยลงไปเพราะว่าตัวเนี้ยดินเราจะซุยนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วดินเราผสมเอ็มจะซุยปุ๊บรากก็จะชอนชัยเราลดน้ำไปทำให้ดินข้างล่างจะเริ่มนิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อเราไม่ต้องขุดด้วย
เราไม่ได้ขุดครับผม
โอ้อันนี้ปลูก
เพราะว่าเรา
ปลูกต้นไม้โดยที่ไม่ต้องใช้จอบจอบเสียมเลย
ก็
ของเขาง่ายดีครับ
เพราะว่าพันธุ์กล้าที่เราเอามาน่ะต้นมันเตี้ยมันเล็ก
อ๋อ
แล้วก็คือเราปลูกบนเหนือยางเราก็ต้องพอพอดีแล้ว
อ๋อแปลว่ารากเขาก็ต้องมาหากิน
ใช่แล้วเมื่อเขาแทงลงไปเพราะต้นไม้แบบนี้จะมีรากแก้วไง
อ๋อนั่นนะครับนี่นะครับเป็นเทคนิคการปลูกต้นไม้โดยไม่ต้องขุดหลุมครับพี่รัฐปลูกอะไรนะตรงนี้ครับ
เขาจะแทงลงไป ตอนนี้คือเรา ตัวนี้เราเนรมิตให้เป็นสวนมะนาวครับผมสวนมะนาว
เนรมิตให้เป็นสวนมะนาว
ครับผม
ใช้วงบ่อใช่ไหมครับ
วงบ่อซีเมนต์ครับผม
ครับ
วงเมตรหนึ่งนะครับ เราก็จะปลูกมะนาวตรงกลางครับผม
มะนาวนี่
แป้นพิจิตร
ตรงวงบ่อนี่เราเททับไหมเท
ไม่ไม่เทครับ
อ๋อเอาแค่ครอบไว้เฉยๆใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
แล้วดินนี้ใช้ ดินอะไรนะดินปลูกหรือว่า
ดินปลูกที่เราผสมเนี่ยครับผม
อ๋อที่ผสมจาก
นี่ครับผมเนี่ยครับผสมมาแล้วเราจะเป็นแบบนี้ครับเราใส่แกบใส่อะไรของเรานะครับ
ลงเมื่อกี้ใช่ไหมครับ อืม ดินร่วนซุยมากเลยครับ
นะครับผมแล้วดินมันจะไม่แน่นครับมัน
อืม
ซุยตลอดครับผม นี่ครับผม
กี่เดือนกี่วันแล้วครับที่เริ่มปลูกมานี่ครับ
อ่าตัวนี้ผม
ประมาณได้ไหมครับ
หลายอย่างกินมันเดี๋ยวนั้น สองเดือนสองเดือนสามเดือนสองเดือน ต้นเนี้ยยังไม่ถึงเดือน
ครับ
เพราะว่าของเก่าเขาตาย
อ๋อ อืม
แล้วก็เอามาเอามาลงใหม่
ครับ
มันจะมีบางต้นที่ปลูกนานก็มีมาปลูกใหม่ก็มี
อืม กำลังแตกยอดสวยเลย
คือเขามาแต่ละล็อตอะ
ครับ
คือเราตอนมาเนี่ยมันไม่พอ
อืม
เราตัดได้เราก็มาลง
อืม ยอดกำลังงามเลยครับตอนนี้
ผม
แล้วการให้น้ำเราเป็นยังไงครับจากที่เราใช้ปุ๋ยที่เราทำเองแล้ว
เราก็จะเปิดน้ำถ้านะถ้าฝนไม่ตกเราก็จะให้เออปิดเสียเราจะให้อ่าเช้าเย็นนะครับผม
อ๋อเช้าเย็น
ผมจะเปิดให้แค่สิบนาที
อ๋อไม่ได้ให้นานแค่สิบนาที
ครับเปิดสปริงเกอร์ให้สิบนาทีครับผมสืิบนาทีก็โอเคแล้วครับดินร่วนซุยครับผมไม่มี
อ ม
ดินครับดินตุยไม่ไม่แน่นไม่อะไร
โอ้ ปลูกอะไรก็ได้เนาะดินนี้เนาะ
ใช่ครับผม
อุ้ยสังเกตอ๋อในอย่างทางนั้นมีผักกาด
ก็
อ่า
เป็นฟางตุ้งครับผม
อ๋อจะปลูกผักด้วยฮะ
ก็คือก็เลยเอาไว้กินครับเอามาเม็ดมาหยอดหยอดแซมแซมมาไว้เราก็จะได้ตัดกินอะไรมั่งครับ
อ๋อ อ๋อก็คือไม่ให้เสียเที่ยวเลย
ครับผมแต่ช่วงนี้คือ
ไหนๆก็น้ำดีแล้วก็ปลูกผักกาดไปเลย
ครับ ครับผม
นะครับอืม
เราก็ยังได้กินได้ตัดได้กิน
อ่าผักกาดผักขมออกนี่เนาะได้กิน
ครับผมประกบประกาศได้กิน
นะครับประโยชน์ ทำทีเดียวก็ได้สองสามอย่างไปเลยเนาะ อันนี้ใช้ระบบน้ำ
ตอนนี้
การรดน้ำล่ะครับพี่เราจะ
เราใช้ระบบ
จะลดยังไง
อ่าเป็นระบบ สปริงเกอร์
ครับ
ขนาดเล็ก นะครับผม เราก็จะใช้จุดตัวนู้นจะเป็นตัวเปิด
ครับอ๋อมีวาล์วนู่น
ทั้งหมดแปดสิบต้นแปดสิบต้นของเราก็จะใช้ระบบเปิดสิบนาทีเช้าเย็น
เช้าเย็นสิบนาที
นะครับผม ครับ
อันนี้ทุกวันไหมหรือว่าต้องดูดินดูอากาศ
อ่า เราจะเปิดให้จนเฉพาะหน้าแล้งนะครับถ้าหน้าฝนเราก็ไม่ไม่ลดให้
อ๋ออย่างอย่างเนี้ยช่วงเนี้ยฝนตกเมื่อเช้าเนี้ยไม่ลดอ่ะ
ครับผม
อ๋อไม่ใช่ว่าลดกันทุกวัน
เรา ไม่ลดทุกวัน
ตะบี้ตะบันลดไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อก็ต้องดูดินของเราดูอากาศภูมิอากาศอีกทีนึง
ครับ
อู้กำลังงามพี่รัฐครับ ใบอ่อนกำลังแตกกันถอดยอดกันอ๋อ
แต่ครับ ครับ แล้วก็มีมะเขือเทศเอาไว้กินหน่อยเผื่อมีใครทำส้มตำ
โอ้อันนี้ครับมะนาวออกเป็นลูกมะเขือเทศ
ครับ
<laughs> เออนะครับช่วงมะนาวไม่โตครับ ก็
ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์
อ่ามีปลูกมะเขือเทศแซมสักต้น
เอาไว้กินได้ครับผม
นี่ต้นเดียวนะครับโอ้โหแปลว่าไม่ต้องถามว่าดินเขาดียังไง
ต้นเดียวต้นเดียว ครับผมต้นเดียวครับ
นะครับ ดูจาก มะเขือเทศนะเป็นตัวชี้วัดละกันนะครับผมถือดินดีมากนะครับผม อันนี้หยอดอะไรก็ได้กินเนาะครับผม อันนี้ครับคือประโยชน์ของการจัดสรรหรือการเตรียมดินที่ดีนะครับ อ่าอ้าวพี่ลองเปิดระบบน้ำให้ดู
แล้วผม ได้ครับผม
อ่า อันนี้ก็เป็นวาล์ว ก็จะเปิดตัวอย่าง ก๊อกนะครับก๊อกน้ำสปริงเกอร์แต่ว่าน้ำนี่มีวิ่งตลอดเวลาโอ้โหน้ำแรงมากครับโอ้โหน้ำแรงครับ
นี่ครับ ลองเปลี่ยนครับ
อ่ะอันนี้เป็นท่อเมนครับใช่ไหม
น้องเมนครับผม
อ่า โอ้ นี่เปิดทีเดียวแปดสิบกว่าต้น ทั่วกันหมดเลยนะครับผม นี่แหละครับ โอ้ไม่ต้องเหนื่อยครับ แค่แก๊กเดียวครับการบริหารจัดการแค่แก๊กเดียวที่ตรงวาล์ว นะครับ แปดสิบต้นก็พร้อมจะชุ่มฉ่ำด้วย น้ำนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการให้น้ำแบบที่ประหยัดนะผมว่าประหยัด ประหยัดเวลา อ่าประหยัดแรงงานนะครับและประหยัดน้ำด้วยนะครับ นะอันนี้ก็โอ้โห นะครับ นี่แหละครับ ทำคนเดียวนะครับ ในหลายๆแปลงนะฮะ หลายๆอย่างที่เขาปลูกนะครับ ก็คือการบริหารจัดการก็เป็นสิ่งสำคัญ โอ้เป็นละอองน้ำฝนเลย แล้วพี่ หญ้าข้างๆมันก็ต้องงามตามนี่ครับเพราะมันก็ได้
งามครับเราต้องคอยตัดอยู่ตลอดครับผม
ครับ
ต้องตัดตลอด
หญ้านี่เอาขนทิ้งไหมหรือว่าไหม
หญ้าไหนครับตัดเขา
เนี่ยหญ้าข้างๆเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ครับพอเราตัดปุ๊บก็จะจะเน่าเป็นปุ๋ยเหมือนเราห่มฟางโดยตัวครับ
อ๋อ
พอตัดไปปุ๊บมันก็จะเหมือนนั้นนะครับจะห่มเหมือนนั้นครับ
ที่ไหนมีหญ้าที่นั่นคือดินงาม
มีงามครับผม
แปลว่าพื้นที่พื้นนี้ งามแล้วโอ้โหเขียวขจีครับ
งามแล้ว ครับ
ยิ่งกว่าสนามฟุตบอลนะมองแล้วนะฮะ อ๋อ นี่นะครับก็ดูครับ โดยรอบๆครับ เพลินดีเนาะพี่เนาะ ยังยังสิบนาทีทั้งหมดสิบนาทีใช่ไหมครับ
ครับสิบนาที
อ่าอันนี้ ก็พอแล้วใช่ไหมรู้ว่าพอแล้วแล้วก็ปิดใช่ไหมครับผม
ครับผมพอครบสิบนาทีเราก็จะปิด
ดู อ๋อ คาดว่าอีกประมาณกี่วันกี่เดือนเราจะได้เก็บผลผลิตครับพี่รัฐครับ
ถามว่าอีกกี่วันกี่เดือนตอนนี้คือ
ครับ
เราผมว่าต้องให้ได้ปีก่อนผมจะไว้ลูกนะครับ
อ๋อก็คือตอนนี้จะเลี้ยง
หรือเจ็ดเดือนแปดเดือนจะไว้ลูก
เลี้ยงต้นหนึ่งปีก่อน
ครับผม
ถึงถึงเราจะไว้ลูกเนาะ
ตอนนี้มันก็เริ่มมีผมตัดทิ้งหมด
อ๋อเด็ดทิ้ง
ครับผม
ไม่ให้เอาไปดูแลผลเอามาดูแลต้นก่อน
ครับ ดูต้นต้นก่อน
ต้นใบก่อนนะฮะ
ครับผม
ขุนต้นขุนใบก่อน
ครับ
นะฮะ ปุ๋ยล่ะครับ
ปุ๋ยตั้งแต่ปลูกมายังไม่ได้ใส่เลยครับ
ยังไม่ได้ใส่นะครับ
ยังไม่ได้ใส่เพราะว่าดินเราผสมขี้งัวไว้เรื่อย
<laughs> ไอ้แล้วแล้วศัตรูศัตรูพืชครับพี่ปิดได้เลยมั้งครับ
ๆหนอนก็ก็คือหนอนแล้วครับ
อ๋อยังมีบ้างมีพวกหนอนเนาะ
หนอนเราเนี่ยครับ แต่เราก็ฉีดด้วยน้ำหมักยาฉุนกับเหล้าขาว
อ่า
พยายามฉีด
เรามี ยาฆ่าแมลงแล้วไล่แมลงเนาะ
ไล่แมลงครับเราไม่ได้ฆ่า
ยาฉุน
ยาฉุนกับเหล้าขาว
หมักแล้วก็
แล้วก็
เอาลาดหรือเอาฉีด
ฉีดพ่นครับผมฉีดพ่นฉีดพ่นทางใบแต่มันก็ยังมีมั่งเพราะว่าเขายังกินบางทีแบบเราไม่ได้ฆ่าเขา
อ๋อเอาใส่ถัง ถังฉีดนะนะ อืม
เราเราไล่
เราไล่นะ
เพราะเราอยู่สวนเชิงเกษตรอะเราต้องอันดับแรกเราก็ต้องใช้อาศัยเขาพวกแมลงพวกอะไรเป็นหลักในการ
เออ อ๋อ
ผสมเกสรอะไรเงี้ย
ครับผม
ถ้าเราฆ่าเขาตายหมดโอกาสที่เราจะผสมเกสรได้ลำบาก
อ๋อนั่นนะครับอันนี้ก็เห็นไหมครับประโยชน์นะครับแมลงเขาก็มีโทษก็จริงบางทีในมุมกลับมันก็มีประโยชน์
มันก็มีประโยชน์ ครับ
นะครับผม อ่ะโอเค
นี่ครับ
ปิดได้แล้วพี่ แล้วจะชุ่มฉ่ำวันนี้ฝนดี
ครับผมฝนตกครับ
นะครับ อันนี้ก็คือแปลงมะมะนาวพันธุ์อะไรครับ
บ้านพิจิตรครับผม
แป้นพิจิตรนะครับ เปลือกบางน้ำเยอะนะครับอันนี้
เดินมาน้ำเยอะ
อันนี้เป็นสโลแกนของแป้นพิจิตรเลยนะครับเปลือกบางน้ำเยอะก็อีกประมาณปีกว่าๆก็คงได้มาเก็บผลผลิตกันนะครับผมไปเราไปดูจุดต่อไปนะครับตามมาครับ
ใช่ครับผม
สวัสดีครับวันนี้เราไม่ได้ใช่อยู่อู่ไหนครับไม่ได้เป็นอู่ซ่อมรถอู่ปะยางครับแต่เป็น ส่วนหนึ่งของไร่นะครับพี่รัฐจะมาสาธิตวิธีการทำ ทำอะไรนะพี่
กรีดล้อยางเพื่อจะเอาไปเป็นอุปกรณ์หรือแทนกระถางในการปลูก
อ๋อเป็นกระถางปลูกนะเหมือนที่เราเห็นใน การปลูกต้นไม้ในแต่ละที่ของของของไร่นะครับอ่ะวิธี
เราก็จะใช้คัตเตอร์นะครับกรีดนำร่องก่อนนะครับ
อ่า
เราจะกรีดจะขอบยางนะครับผม
ครับ
นะครับเพื่อให้ อ่าเป็นทะลุออกก่อนครับเราก็ใช้เคียวใส่เข้าไปนะครับ
อ๋อ อ้าวตะกี้คัตเตอร์แล้วอันนี้ก็เคียว
ครับผม
ไม่เอาคัตเตอร์กรีดต่อแล้วครับ
มันใช้เวลา
อ่า
นานมากนะครับถ้าเคียวจะไวครับผม
อ๋อ นะ
ครับผม
เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดวินาทีครับ ขาดเลยโอ้โหง่ายมากเลยครับ
ตัวนี้
อ๋ออันนี้ที่เราเห็นใต้ต้นมะเขือต้นพริกอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับผม เราก็จะใช้ตัวนี้ไปครอบตัวนี้จะใช้เป็นกระถาง
อ๋อ ครับ
สมมุติว่าตัวนี้ถ้าเราปลูก
ครับ
พืชผักผลไม้อะไรเงี้ยเราแต่ข้างเดียวก็พอครับ
ครับ ครับ อ๋อถ้าเป็นพืชผักผลไม้
ครับผม
คือตัดด้านนี้ด้านเดียว
แล้วเราก็ปลูกไปเลยใช่ไหมครับใส่ดินใส่ดินปลูกแล้วปลูกได้เลยแต่ถ้าเพราะว่า
อ๋อ ทำไมเลยครับ
หนึ่งตัวนี้มันจะอมน้ำครับผมแล้วความชื้นเวลาหน้าแล้งหน้าอะไรความชื้นมันก็จะ
อ๋อน้ำก็จะมาขังตรงนี้ ครับ อ๋อตอนลดลดน้ำน้ำก็จะมาอมไว้ตรงนี้
ช่วย นะครับผม ขัง ใช่
รากก็จะไปข้างล่างด้วยอยู่ข้างบนนี้ด้วย
ชื้นด้วย
อ๋อจะได้เก็บความชื้นได้นาน
ครับผมแต่ถ้าเราปลูกต้นไม้ที่ไม่ชอบ อ่าน้ำ
ครับ
อย่างเช่นมะละกอ
อย่างเช่น อ๋อ
เราก็จะตัดสองข้าง
ครับ
ครับเราก็จะตัดสองข้างแล้วก็ทำการ
อ๋อเราก็ต้องดู
พลิกนะครับผม
อ่าดูดูพืชอีกทีนึงว่า ควรเหมาะสม การชอบน้ำไหมไม่ชอบน้ำไหม
ครับผม
อ่าถ้าอย่างถ้าปลูกมะละกอต้องตัดสองด้านเลย
สองด้านเลยเพราะว่ามะละกอไม่ชอบน้ำขังน้ำแฉะ
อ่า พี่ อันนี้เขาเสริมใยเหล็กไม่ใช่เหรอ
เขาเสริมได้เลย
รถรถยางรถยนต์เนี่ยครับ
ครับผมก็เสริมลวดครับผม
แล้วแล้วแล้วเรากรีดทำไมง่ายจังเลย
อ่า
มีเทคนิคดูตัวไหนครับ
เทคนิค ก็คือ
ครับผม
เราสังเกตง่ายๆยางทุกขนาดจะเป็นขอบนะครับ
ครับ อ๋อครับ
มันเป็นขอบเห็นไหมครับจะเป็นขอบสันนะครับตัวนี้ เขาจะใส่เหล็กหนาใส่ลวดหนาตัวนี้ก็จะเป็นลวดบางๆนะครับ
ครับ
เราทำการกรีดเสร็จแล้วก็ใช้เหมือนเดิมครับผม
ครับ
เคียวเจาะใส่ลงไป แล้วเราลูดมาครับผม
อืม อ๋อก็ต้องมีเทคนิคว่าเราต้องดูตรงไหน
แต่ถ้าเราไปกรีดเหนือนี่ปุ๊บเรากรีดงั้นก็กรีดไม่เข้าครับผม
อ๋อก็ไปเจอใส่
ลวดหนา
อ่าลวด
ลวดหนาครับผมเรา
นะ
เราไม่สามารถไม่ได้ยางที่เขาระเบิดพี่สังเกตไหมมันจะระเบิดขอบเนี่ยครับ
เขามี อ๋อไม่ได้ระเบิดด้านหน้ายาง
มันจะระเบิดตรงนี้ก่อนครับผม
อันนี้แก้มยาง อ๋อครับผมเนี่ยครับสำหรับ ใครที่จะเอาไปก๊อปปี้ลอกเลียนแบบได้ไหมพี่
ได้ครับไม่ไม่ห่วงไม่ห่วงลิขสิทธิ์ครับผม
หวงไหมครับลิขสิทธิ์ โอ
ครับผม้เนี่ยครับเราก็อย่างนี้ปุ๊บเราก็ไปสมมติว่าเราก็ไปวางในพื้นที่เลย
อ่าอ่า ครับปลูก
ปุ๊บ
ครับ
เอาปุ๋ยเราใส่ปลูกลงไปปลูกต้นไม้ลงไปปุ๊บ จะได้มาเป็นแบบนี้
อ๋ออย่างเช่นต้นน้อย
ครับผม
อ่าน้อยนาน้อยนง
เป็นทุเรียนเทศครับผม
ใช่ไหมอ๋อทุเรียนเทศ
ทุเรียนเทศครับผม
พี่ แล้วแล้วแล้วเราขุดหลุมไหม
อ่าตัวนี้เราไม่ได้ขุดนะครับ
อ๋อ
เราวางเลยแล้วก็ใส่ปุ๊บเดี๋ยวรากมันก็จะชอนชัยลงไปเพราะว่าตัวเนี้ยดินเราจะซุยนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วดินเราผสมเอ็มจะซุยปุ๊บรากก็จะชอนชัยเราลดน้ำไปทำให้ดินข้างล่างจะเริ่มนิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อเราไม่ต้องขุดด้วย
เราไม่ได้ขุดครับผม
โอ้อันนี้ปลูกปลูกต้นไม้โดยที่ไม่ต้องใช้จอบจอบเสียมเลย
เพราะว่าเรา ก็
อ๋อก็ง่ายดีครับ
เพราะว่าพันธุ์กล้าที่เราเอามาน่ะต้นมันเตี้ยมันเล็ก
อ๋อ
เราก็คือเราปลูกบนเหนือยางเราก็ต้องพอพอดีแล้ว
อ๋อแปลว่ารากเขาก็ต้องมาหากิน
ใช่เราเมื่อเขาแทงลงไปเพราะต้นไม้แบบนี้จะมีรากแก้วนะครับเขาจะแทงลงไป
อ๋อนั่นนะครับนี่นะครับเป็นเทคนิคการปลูกต้นไม้โดยไม่ต้องขุดหลุมทำแบบนี้นะครับเพราะว่าระดับพื้นดินกับระดับดินดินที่เราใส่ปุ๋ยที่เราใส่มันสูงกว่ากันเนาะ
ครับผม
เมื่อก่อนตอนแรกที่ปลูกใหม่ๆใส่เต็มไหมครับ
เต็มครับผมมันก็จะยุบลงมา
อ๋อนี่เนาะ ดินก็ค่อยยุบไป
ยุบไป
อ๋อ
การย่อยสลายการอะไรเข้าไป
ครับ
นะครับเพราะมัน
แล้วเติมไหมครับ
ก็จะต้องเติมแต่เราก็อย่างนี้มันยังเรายังไม่ต้องเติมเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาพวกปุ๋ยคอกอะขี้ขี้งัวมาใส่โรยขอบนี้ครับ
อ๋อ อ่า ครับ
ครับผม
อืม
ครับผมถ้าเราสังเกตถ้าโคนเขาเริ่มโผล่เงี้ยเราต้องเติมเข้าไปแล้วถ้าเขายุบแต่วันนี้เขาก็ไม่น่าจะยุบแล้วเขาว่า
อ๋อ ผมว่าลากแก้วลงไปดิน
ลงไปดินนะครับผม
เออลงไปดินนะ
เพราะตอนมามันแค่ถุงขนาดนี้พลาสติก ถ้าเราฝังลงไปลึกมันก็จะไม่ได้
อย่าง อย่างต้นนี้ปลูกนานเท่าไหร่ประมาณ
ต้นนี้นะครับผมต้นนี้อ่าสามเดือน
ทุเรียนเทศตอนนี้สามเดือนแตกยอดแตกช่อแล้วแปลว่ามีรากแก้วรากฝอย
สามเดือน ครับผม น่าจะมีแล้วครับผมเพราะมาต้นมันไม่โตครับ
ท่วมหมดแล้วครับเนาะ ครับ นี่แหละครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะสำหรับการ อ่าเราเอาวัสดุรีไซเคิลยางยางอันนี้ซื้อไหมหรือว่า
มีซื้อมั่งแล้วก็ขอเข้ามามั่งครับผม
เออเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่ค่อยมีมูลค่าครับ
ครับผมส่วนมอเตอร์ไซค์เราก็เอาไปครอบต้นพริกอะไรได้มั่งครับเนี่ยปลูก
ครับ
เมืองมอเตอร์ไซค์ก็มีประโยชน์นะครับยางมอเตอร์ไซค์ครับ
ครับผม ไม่หวงลิขสิทธิ์เนาะ
ไม่ไม่ห่วงครับผม
ลอกเลียนแบบได้นะครับสำหรับใครจะเอาเทคนิคการปลูกต้นไม้นะครับทำให้ดูแลง่ายนะครับและปกป้องการ โดนใบมีดตัดหญ้าด้วยนะครับ
ด้วย การใส่ปุ๋ยเราก็ปุ๋ยไม่กระจายด้วยครับ
ปุ๋ยก็ไม่กระจายด้วยครับ
เราใส่เป็นขอบขอบ
อ่านะครับ
ครับผมอย่าให้ใกล้โคนปุ๋ยก็จะอยู่ในขอบนี้
เอาแนวคิดมาจากไหนพี่ตรงนี้
ถามว่าแนวคิดมาจากไหน
ครับ
มันก็เราก็ อาศัยตอนก่อนเราก็ปลูกอยู่กับบ้านก็ทำลองปลูกดูลองอะไรดูนะครับผมแล้วก็มาคุยปรึกษากับเจ๊เจ้าของที่ว่า
อ่า
เราจะแบบนี้ดีไหมดีไหมมาปรึกษากัน
อื
จากที่เราอย่างมะนาวเนี่ยเราต้องเสียเงินซื้อวงบ่อ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราเอาตัวนี้ต้นทุนมัน ลดลงมาหวบเลย
โอ้ต่ำมากเลย
นะครับ ตามมาก
บางทีก็แทบไม่ได้ใช้อะไรแต่ใช้แต่เคียวกับใบไม่มีคัตเตอร์กรีดเท่านั้นเอง
ครับ ส่วนตัวนั้นที่ครั้งแรกที่เราลงทุนไปปุ๊บเรามองแปดสิบต้น วงบ่อ
อ่า
แพงมาก เราก็เลยหันมาใช้ตัวนี้
อ๋อเนี่ยครับก็เปลี่ยน อ่า วิกฤต เปลี่ยนแนวความคิดให้เกิดโอกาส
ครับ
แล้วตอนนี้ใช้ได้ทั้งไร่เลยใช่ไหมครับ
ครับในทั้งไร่ครับ
สังเกตไปต้นพริกต้นไม้ตรงไหนมียางทั้งนั้นเลยนะครับโอเคกับจุดนี้ ถือว่าสุดยอดมากยกโป้งให้เลยเนาะโป้งให้เลยนะครับเยี่ยมมากสองโป้งเลยนะครับ
ครับผม
เราไปดูจุดต่อไปครับแล้วตามกันไป
ครับ
นะครับผมสวัสดีครับ